ทุกคนพบกับ Jikabe นะทุกคนวันนี้เรามากินชาไทยบิงซูชาไทยที่ After You สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานดูดิน่ากินไหม ช่วงนี้มีดราม่าชาไทยนะทุกคนเรามาจัดชาไทยซะหน่อยนี่ดูน้ำราดดูน้ำราดราดลงไปสักนิดนึงเด้อ นะ ราดไปหน่อยหนึ่งแล้วลองชิมดูว่ามันเป็นไงนะ นี่ นะ โอเคนะไม่หวานจนเกินไปมาลองชิมแบบอีกด้านหนึ่งเพียวๆที่ไม่โดนน้ำชาไทยนะดูดิค่อยๆตัก สีก็ สีชาละมุน ได้ไม่หวานจนมากเกินไปอะลองมาชิมแบบไอสีขาวๆเนี่ยนะมันเรียกว่าอะไรนะทุกคนคอมเมนต์บอกกันหน่อยผมจำไม่ได้ไอ้ขาวๆเนี่ยเขาเรียกอะไร กิน โอเคนะ ลองถั่ว ไม่ใช่ถั่วเขาเรียกอะไรแอลมอนด์ใช่ไหม เนาะ ปึ๊บ คน อร่อย อร่อยอร่อยเยี่ยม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  มีน้ำชาให้ตักฟรีด้วยนะทุกคนนะกดฟรีเพื่อน นะ กดฟรีกดได้นั่นวันนี้มากินกับคุณแฟนสุดแสนน่ารักกำลังถ่ายคลิปให้อยู่นะคุณแฟนยิ้มเปื่อยๆเลยคุณแฟนบอก เป็นตาแซบเนี่ยมึงถ่ายคลิปเป็นตาแซบมึงไม่นึกถึงกูเมื่อไหร่แฟนบอกเมื่อไหร่มึงจะถ่ายเสร็จเนี่ยกูรอกินกับมึงอยู่เนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวจะกินกับแฟนแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนสวบหัวเอาทุกคนจัดไป ใครเคยมาสวบแล้วมาสวบด้วย